หมด เสียบไฟเหรอ ไปสลอนั่นรอเดือนหน้าเจ้า คนเล่นเอาที่หันนั้นวันตัวตัวของเราใจฟัน ไม่ช้าฟันก็สูญสิ้นจากสิ้นไป ทั้งที่รักแสนรักสำลังไหล ทั้งที่ห่วงแสนห่วงห่วงอะไร ก็ไม่ได้เอาติดตัวเราไปสักอย่างเลยครับสำหรับวันนี้การประชุมเพลิงร่างอันประกาศจากวิญญาณ ของแม่ศรีบุตรเมืองมาของพิธีบรมวลสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยบรรดาพ่อแม่พี่น้องของก็จะเดินทางกลับที่บ้านที่จองขอให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับที่บ้านที่จองโชคดีโดยสวัสดิภาพเหมือนกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ
มาลายแล้วเนี่ย โอ้สุรามันควายนี่มันเป็นลายเว้ย กำนอนเจ้านี่ กำนอนเจ้าปดีกำนอนอ่ะ
ประมาทประมาทท่านมันเถียงเฮาอยู่ประมาท
บอกว่า อันนี้เอาควายไปใส่ ไม่ลงมาอยู่แล้วแล้วไหน ไม่ต้องเข้าไปอยู่แล้ว โอ้เป็นลายเนี่ยพูดสลายร่างกายเพื่อนเลยนะเกือบ
มาแล้ว
เกือบฆ่ากำนอนเลยนะ
มาแล้ว
บะหมี่เนี่ยเกือบฆ่ากำนอนเลยนะ ไป เบียร์ นี่มันลงมาแล้วนะ
เถียงแกะ